สวัสดีครับ
บ้าจริง
เราถึงแล้วนะเราถึงแล้วนะนี่เราอยู่
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
ตอนนี้เราถึงที่ไหนนะ
ไหน
ที่ไหนอะดูบ้านดูป้ายสิ
เที่ยง
คุณช่างเขียนนะ
ยา
พาเวททุกคนมา
มาที่นี่ได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบากนะตอนนี้เวลา
เย่นี่ด้วยความ เก้านาฬิก
เก้า
ตอนนี้จะสิบ
า
นาฬิกาแดดยังไม่มีเลย
โมงแล้วไม่มีแดดเลย
ยังไม่มีแดดเลย
อากาศหนาวมาก
หนาวมาก
เราผ่านอุโมงค์ทะลุมิติมาใช
ฉันนึกว่าฝนจะตก่ไง
ทะลุเหมือนมาฮอกวอตส์น่ะ
บ้าจริง
บ้าจริงฉันเจอสารพิษน่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฉันเจอ
เจอ
สาร
สารพิษ
สารพิษ
พิษเหรอ
อะบ้าจริง
น่ะ
ไปดูกันไหมว่ามันคืออะไรเนี่ย
เธอเห็นไหมมันคือสารพิษนะมันคือต้นลำโพงนะลำโพงที่ที่เสียงดังๆนะเธอดูสิมันเสียงดังไหมนะ
แต่สิแต่สิ
บีบแต่สิบีบแต่
บ้าจริง
บ้าจริงมันเป็นพิษนะฉันจับมันไปแล้ว
ตายเธอตายแน่เธอต้องตาย
มันมีสารพิษอะไรนะ
มันเป็น neurotoxin
neurotoxin นะ
เธอจับมาแล้วเธอต้องตายแน่นอนอ่ะ
มันจะต้องตายนะบ้าจริงฉันแปะตาก่อน
<laughs> มันคือสารพิษอะไรอ่ะ
เธอจะเป็นอะไรเนี่ยเธอจะเป็นเธอไปวัวลายเหรอ
ถ้าไปวัวลายบ้าจริง ฉันคิดไม่ออกเธอจะกินอะไร
เธอจะตายเหรอ
มันคือสารพิษอะไรอ่ะ
อ่ะ สารพิษ อะไร
ไอโอดีนเหรอ
ไฮโอไฮโอ
ไฮยอซีน
ไฮออซีน
อะไรได้ไทรอกซีนเหรอ
ไม่ใช่
บ้าจริงเธอว่าฉันเป็นไทรอยด์ทำไมนะ
อะไรไทรอยด์อ่ะ
โอเคนะคะ เราเอาลำโพงไปฝากพี่มุ้ยนะคะ
เอาลำโพงเด็ดเลยไหมเด็ดไม่ได้ไม่เด็ดพูดเล่นเฉยๆฉันพูดเล่นเฉยๆ
ตายเธอเธอเด็ดเธอตายนะเธอเด็ดเธอตายนะ
อ่ะอ่ะทุกคน
อ่ะ
เจอกันใหม่เจอกับเจอกับ photo gallery
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เทเลทับบี้นะเทเลทับบี้
ของเราที่ลงในเร็วๆนี้นะ
เราต้องไปหาต้นซากุระอยู่
ไปดูรูปได้นะรูปของเราแต่ละคน
ตากล้องถ่ายหน้าตัวเองด้วยนะตากล้อง
แล้วก็หาหน้าตัวเองด้วยนะ
จัดเต็มแน่นอน
บ๊ายบาย
เห็นปะ
ว่าจริงแบบ